ชาวอุดรเป็นคนขยัน
สวัสดีค่ะ มาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจ OonSon Udon ค่ะ กลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่าง สอง บุกอุดรธานี จัดกิจกรรมส่งเสริมการขายและการท่องเที่ยว นายกอบเกียรติ กาญจนะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานเปิดโครงการประชาสัมพันธ์และส่งเสริมการตลาดการท่องเที่ยว กลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่าง สอง โดยมีผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดอุดรธานี และผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวภาคเหนือตอนล่าง สอง ประกอบด้วยจังหวัดนครสวรรค์ กำแพงเพชร พิจิตร และอุทัยธานี เข้าร่วมงาน โดยมียุทธศาสตร์พัฒนาและบริหารการท่องเที่ยว เชื่อมโยงไปสู่ประเด็นยุทธศาสตร์ของ สี่ จังหวัดในกลุ่มจังหวัด และส่งเสริมการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานที่สนับสนุนการท่องเที่ยว พัฒนาบูรณะและฟื้นฟูแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ ประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม โครงการครั้งนี้เป็นการประชาสัมพันธ์และส่งเสริมการตลาดการท่องเที่ยว ของกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่าง สอง และเพื่อเชื่อมโยงตลาดการท่องเที่ยวระหว่างภูมิภาค อีกทั้งยังเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศอีกทางหนึ่ง เรากลับมาติดตามการรายงานข่าวทั้งเว็บเพจ OonSon Udon กันได้ไหมฮอดอุดรเบิง OonSon Udon เด้อสวัสดีค่ะ
ชาวอุดรเป็นคนขยัน